ติดยาเลิกยากแต่เลิกได้ ติดหีเลิกง่าย แต่กูไม่เลิก หลายใจพี่ไม่ชอบ แต่หลายรอบพี่สู้ตาย ข้อเสียของคนน่ารักคือมักจะเล่นเกมกาก
ก็ไม่ชอบคนเยอะอะชอบอยู่คนเดียวก็คือชอบเธออะ
หลักแต่แรกที่เจอตกเป็นเฉลยจนใจยอมกลางคืนฉันฝันละเมอมันเน่นหนัก
หน้าหนาวผมก็ชอบนะ แต่ชอบหน้าเธอมากกว่า
เพียงสบตาเท่านั้นก็ทำให้ใจของผมละลาย
ไอ้ตัวครับ เขาไม่เคยเบื่อตัวเลยนะ ตัวน่ารักที่สุดแล้ว เขามีอะไรจะบอกตัว เขารักตัวนะครับ
ทำไมว่ามา
ฟังนะหมาบ้านกูเลี้ยงหมาสองตัว ตัวเมียอยู่บ้าน ตัวผู้ชอบหนี ส่วนตัวพี่ชอบหนู คีมีโนโตะนาโกนากากิ
นี่คุณ เลิกได้ปะ เลิกทำผมเขินได้ไหม ผมจะละลายเป็นน้ำแล้วนะ
ใจของผมมันเริ่มจะละลายนะอยากจะได้คุณมาครอบครองเต็มทีละ
สำหรับหน้าฝนนี้ ฝนตกก็ต้องเก็บผ้า แต่ถ้าอยู่กับคนไร้ค่าเก็บผ้าอยู่กับพี่นะฮะ
การเมืองทำให้แตกแยก การกระแทกทำให้แตกใน ยิงกูล้ม กูไม่ว่า อย่าเต้นท่า กูไม่ชอบ
อยากใส่ข้าวไว้แล้วไปเตะหน้ามึงทีบสองตีแล้วหัวเก๊กท่าหนึ่งปากรอยตีเอาไว้ที่แก้มมึงข้างหนึ่ง
มึงแฟนกูขอเลิกกับกูอะ
ทำไมวะ
เขาบอกว่ากูไม่ค่อยแสดงออกว่ากูรักเขา
แล้วมันจริงไหมอะ
กูรักเขามากนะเว้ย แต่กูแค่อาย กูไม่เก่งเรื่องแสดงออกอะ
ถ้ามึงไม่แสดงออกแล้วเขาจะรู้ไหมว่ามึงรักเขา
กูอยากให้เขารับรู้ด้วยใจ
แล้วที่มันลงเอยแบบเนี้ยมึงคิดว่าเขารู้ไหม การแสดงความรักมันเป็นเรื่องจำเป็นนะเว้ย มันสร้างความรู้สึกมั่นคงและปลอดภัยอ่ะ มึงต้องทำให้เขารู้ว่ามึงพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขา จะคำพูดหรือการกระทำจะเล็กจะน้อย แต่มึงก็ต้องมีนะเว้ย ถ้ามึงทำฟอร์มจัดเขินอายก็ไม่ต้องไปรักใครหรอก
ไอ้ควายมึงไม่ใช่เอ็กแมนมึงไม่ได้มีธุรกิจให้เขารู้ว่ามึงคิดยังไง รักแต่ไม่แสดงออกก็คือรักไม่เป็น